เหลือนั่นมันมี
ลองลองอย่าลองทำใจทำใจเอาลองไงยังอ่ะเอาลองเลย ใจเราอีจี้ขอโทษ
ปวดปวดปวดรู้ไม่เป็นคนต้น เก็บไปได้แล้ว
มีอยู่แปดคน
ที่คนก็รู้แล้วเยอะ
พี่ไม่ต้องแปลกใจครับเป็นเรื่องธรรมดา
ชาวบ้านก็วิชารู้ ไม่น่าไปก่อน
ไม่ผุยนะไม่ผุยไปภูเก็ตเอารถไปนี่ไปส่งที่ธัญญา
คนละร้อยสิบห้าบาท
เพลงอี
ที่กินเข้าไปอ่ะ
ไม่แบ่ง
มิดแล้วเจ้า
ให้ผมเอา ให้ดีนะ
นี่มากินแบบนี้
อย่าแล้วมาเสียดาย
ไม่งั้นมาอีกไอ้พวกนี้นะ
ให้
มั่ว
มามา
จี้จี้หลา
อีหลา
ไม่ใช่
แล้วมีของพันไหม
อีหลาก็ไม่เห็นว่า
นี่ยาครบเลยผมแน่นอน
เท่าไหร่พันนึง
เออ
ต้องทอนก่อนใช่ไหมอ่ะ
เออ
อาเจ๊ทอนสามร้อยม้วน
ตัวจี้ตัวจี้ใหญ่แต่เหมือนตัวจี้คนซ้ำเราทอง
อ่าอ่าลงเลยลงเลย
ค่อยๆเอียงค่อยๆเอียง
มันลงมาเร็วใช่ไหม
ห้องน้ำอยู่ในเดิม
อ้าว
พันหนึ่งใช่ไหม
อ้าว
อีกเท่าไหร่ยะ
ไหนมึงก็พันหนึ่งมึงสี่ใบอยู่เลยจับ
ไป
หนึ่งพันเท่าไหร่ยะ
สร้างความวุ่นวายไม่พอช่อเหรอ
ร้อย
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
อย่าให้กูต้องจ่ายตังค์เยอะตังอังอังเปากวน อังเปาเจ้าเอามาใช้ให้กินในตั้ง
สิบ
ไอ้เรื่องออกเรา
เก้าร้อย
เดี๋ยว ร้อยเท่าไหร่ตังทอนที่
ร้อยสิบห้าบาท ไม่ไม่มันจะมีไม่ใช่ไม่ใช่